กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพ พวกเราคณะเล่านิทานธรรมชาดกในพระพุทธศาสนาเรื่อง อกตัญญุตาชาดก ซึ่งประกอบด้วยผู้เล่านิทานดังนี้
สวัสดีครับ กับผมเด็กชายณัฐวุฒิ แสงล่า เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ
สวัสดีครับ กระผม เด็กชายพงษ์เพชร เทวตา เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ
สวัสดีครับ กระผม เด็กชายสมบูรณ์ สิงห์ทอง เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงแหม่มลุงปั่น เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพิมดาอินตา เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ การเล่านิทานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการโสพลที่พึง รองผู้อำนวยการชัชวาลอนาวัน โดยมีคุณครูธวัชชัยต้องใจเป็นผู้เขียนบท คุณครูณภาพรเปงด้วง คุณครูเกษรชมพูเป็นผู้ฝึกซ้อม ขอขอบพระคุณคณะครูโรงเรียนบ้านเหมืองแร่ ตลอดเพื่อนนักเรียนทุกคนที่ให้กำลังใจในการฝึกซ้อมในครั้งนี้ด้วยนะคะ ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟัง รับฟังนิทานธรรมชาดก เรื่อง อกตัญญุตาชาดกได้ณบัดนี้ ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล พระเทวทัตคิดเป็นใหญ่จะปกครองสงฆ์แทนพระพุทธเจ้า เมื่อถูกห้ามก็ขัดเคือง ถึงขั้นบอกคืนความเป็นอาจารย์แก่พระพุทธเจ้า
เราไม่เป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าแล้ว เราจักเป็นพระพุทธเจ้าเอง
จากนั้นเทวทัตก็ทำสังฆเภท จนในที่สุดพระเทวทัตก็ถูกแผ่นดินสูบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรารภถึงพระเทวทัตเถระในข้อ อกตัญญูกล่าวร้ายไม่ยอมนับถือพระคุณที่พระพุทธองค์ทรงอบรมสั่งสอนในฐานะครูบาอาจารย์ ณ ธรรมสถานเชตวันครั้งนั้นว่า
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เทวทัตนี้ ครั้งหนึ่งก็เคยลบหลู่ ไม่รู้พระคุณครูจนพินาศมาแล้ว หาใช่เคยแต่ประพฤติชาติภพนี้ไม่
พระพุทธศาสนาทรงดับทุกข์แห่งจิตอันหม่นหมองของภิกษุทั้งหลาย ณ เวลานั้น โดยปุเพนิวาสานุสติญาณทรงตรัสอกตัญญุชาดกดังต่อไปนี้ ในพาราสีครั้งนั้น ได้มีหนุ่มจัณฑาลวรรณะต่ำผู้หนึ่ง รู้มนต์เสกผลไม้ให้เกิดและโตจากต้นทันตาเห็น
โอมเพียง ด้วยอำนาจแห่งมนตรานี้ จงดลบันดาลให้ต้นมะม่วงออกผลด้วยเถิด
มานพคนจัณฑาลนี้มักเสกเอาผลไม้นอกฤดูกาลที่หายากออกจากต้นอยู่เสมอ ชุมชนคนชั้นล่างก็ได้อาศัยเป็นอาหารและใช้จำหน่ายแลกเปลี่ยนสิ่งจำเป็นต่อชีวิตอย่างไม่ขัดสนตลอดมา
มะม่วงลูกโตๆสวยๆเหล่านี้ คงนำไปขายและแลกข้าวได้บ้างแล้วนะ
ใช่พี่ ผลสุกอร่ามน่าทานอย่างนี้ คงนำไปขายไปแลกข้าวได้มากโขอยู่นะพี่
นานครั้ง หนุ่มจัณฑาลจึงจะนำผลไม้ที่ใช้เวทมนต์เร่งให้ออกผลออกไปขายในเมืองหลวง และมีครั้งหนึ่งในฤดูแล้ง ซึ่งพาราณสีแทบจะไม่มีผลไม้บริโภค มะม่วงและส้มลูกโตของคนจัณฑาลนี้จึงได้กลายเป็นสิ่งยั่วตายวนใจแก่ผู้พบเห็นเป็นยิ่งนัก
แล้งๆในเมืองหลวง คงมีผลไม้ขายกันเป็นแน่ คอยดูเถอะ จะต้องมีแต่คนแห่กันออกมาซื้อผลไม้จากเราแน่ๆเลยพี่
ดูนั่นสิพี่ มะม่วงลูกโตน่ากินมากเลย เห็นแล้วเปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก ไปซื้อกันเถอะนะพี่ปะปะ
อุ๊ย ไม่ได้หรอกน้อง มะม่วงพวกนี้เป็นของพวกจัณฑาลชั้นต่ำ อย่ากินเลย ไปซื้อที่อื่นกินดีกว่า แปะแปะ
แล้งอย่างนี้ไม่มีผลไม้กินหรอกพี่ น้องดูแล้วในตลาดนี้ไม่มีใครขายเลย ซื้อมะม่วงที่นี่เถอะนะพี่นะ ดูสิน่ากินน่ากิน พูดแล้วน้ำลายสอ
ก็ได้ก็ได้ เลือกเอาเองนะ พี่ขี้เกียจจะคุยกับพวกจัณฑาลชั้นต่ำ เดี๋ยวเสนียดจัญไรจะติดตัวพี่
เดี๋ยวน้องเลือกเองจ้ะ พี่ไม่ต้องมาเลือกหรอก ดูสิ ลูกนี้ก็สวย ลูกนั้นก็โต น่ากินจริงๆเลย ในขณะที่ชาวเมืองโจษจันถึงผลไม้ของชาวจัณฑาลอยู่นั้น ก็มีพราหมณ์หนุ่มคนหนึ่ง เดินทางจากการเล่าเรียนศิลปวิทยา ได้รู้มาว่าจัณฑาลผู้นี้มีความเชี่ยวชาญในมนต์เสกมะม่วงให้ออกดอกออกผลได้ในชั่วพริบตา จึงเกิดความเลื่อมใสและได้ติดตามจัณฑาลเพื่อที่จะฝากตัวเป็นศิษย์
มนต์เสกมะม่วงให้ออกผลมีอยู่จริง เราต้องตามไปถึงที่พักของเขา และขอเรียนวิชามาให้ได้ คราวนี้แหละ รวยแน่เรา <laughs> เราจะต้องเรียนมนตราเสกมะม่วงจากจันทานคนนั้นให้ได้
พราหมณ์หนุ่มได้ติดตามมาจนถึงที่อยู่ ก็เข้าไปตีสนิท และก็ขอร่ำเรียนวิชาจากจัณฑาล แต่จัณฑาลไม่ต้องการถ่ายทอดวิชาให้ เพราะสังเกตบุคลิกท่าทางพราหมณ์หนุ่มว่าไม่ใช่คนดี แต่พราหมณ์หนุ่มพยายามเอาใจใส่ คอยรับใช้งานบ้านของนายจัณฑาลทุกอย่าง เพราะอยากเรียนรู้มนต์
ได้โปรดเถอะ ถ้าท่านสอนมนต์ให้ข้า ข้าจะนำไปเสกให้ชาวบ้านชาวเมือง ได้มีผลไม้กินทุกๆฤดู และบุญบารมีก็ตกแก่ท่าน
พี่รับเขาเป็นศิษย์เถอะพี่ เขาเป็นคนดีนะ ดูสิ เขาขยันขันแข็ง ช่วยข้าทำงานบ้านทุกอย่างเลย โดยไม่รังเกียจว่าเรานั้นเป็นจัณฑาล
เฮ้ยใจจริงพี่ไม่อยากรับเขาเป็นศิษย์หรอก ดูท่าทางเขาจะเป็นคนที่ไม่ดี แต่เมื่อน้องมั่นใจว่าเขาเป็นคนดี พี่ก็จะยอมรับเขาเป็นศิษย์ดู
พ่อพราหมณ์พ่อพราหมณ์มานี่หน่อยสิ เรามีข่าวดีจะบอก
พราหมณ์หนุ่มได้ยินเสียงเรียกจากภรรยาของจัณฑาลก็รีบมาโดยไว
ชะชะชา สงสัยจะยอมสอนให้เราแล้วล่ะ <laughs>
เอาเถอะ ข้าจะสอนมนตราเสกมะม่วงให้กับเจ้าก็ได้ แต่ข้าขอคำมั่นสัญญาข้อหนึ่งได้หรือไม่
ได้สิอาจารย์ จะกี่ข้อข้าก็ยอม ขอให้อาจารย์รับข้าเป็นศิษย์ข้าก็พอใจแล้ว
ไม่มีอะไรมากหรอก ข้าต้องการให้เจ้าสัญญาว่า เมื่อมีใครถามถึงครูบาอาจารย์ผู้ให้วิชาเจ้า เจ้าต้องตอบความจริงกับเขา ว่าเจ้าเรียนมาจากจันทานอย่างเรา
โอ้ย เรื่องแค่นี้สบายมากครับ อาจารย์ไม่ต้องเป็นห่วง ข้าให้คำมั่นสัญญาเลย
เวทมนต์นี้ตกทอดมาแต่บรรพกาล ขอให้เจ้าจงตั้งใจเล่าเรียนคาถาสำคัญไปใช้โดยสุจริต แต่หากเจ้าอกตัญญูต่อครูผู้ให้วิชา ยอมเกิดความเสื่อมในมนตรานี้ ไม่อาจใช้เรียกผลพืชใดๆได้อีกเลย
ชายจัณฑาลก็สาธยายมนต์ อบรมและแนะนำเคล็ดวิชาให้พราหมณ์หนุ่มผู้เป็นศิษย์โดยไม่ปิดบัง พราหมณ์หนุ่มได้ศึกษาวิชาด้วยความมานะอุตสาหะ
ต้องจำ ต้องจำ ต้องจำให้ได้ เพื่อเงินทองของเรา เราต้องรวย รวย ฮ่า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 
เมื่อพราหมณ์หนุ่มเรียนจบในมนต์เสกมะม่วงแล้ว ผู้เป็นอาจารย์ได้ทดสอบมนต์การเสกมะม่วง และได้ผลจนน่าพอใจ
โอ้โห นี่ขนาดปักกิ่งแท้ๆ พอท่องมนต์ไม่กี่อึดใจ ดูสิ มะม่วงออกผลจนกินได้ทันตาเห็น โอ้โห มันช่างมหัศจรรย์จริงๆ
เมื่อได้วิชาจนสมอารมณ์หมายแล้ว ศิษย์ก็อำลาครูกลับเข้าเมืองทันที
ศิษย์ขอขอบคุณอาจารย์ที่ท่านสอนมนต์ในการเสกมะม่วงให้ศิษย์ ศิษย์ขอลาอาจารย์ก่อนละ
เออ ก่อนเจ้าจะไปจำไว้นะ มนต์นี้ให้เจ้านำไปใช้โดยสุจริต แต่หากเจ้าอกตัญญูต่อครูผู้ให้วิชา ยอมเกิดความเสื่อมในมนตรานี้ ไม่อาจใช้เรียกผลพืชใดๆได้อีกเลย
ครับอาจารย์ ศิษย์จะจำไว้
เมื่อพราหมณ์หนุ่มเข้าไปอยู่ในเมือง ก็ใช้ความรู้ในการเสกมะม่วง จนชื่อเสียงของเขาเป็นที่รู้จักของคนไปทั้งนคร และในที่สุดเขาก็ได้เข้าไปในกรมอุทยานหลวง มีหน้าที่รับผิดชอบเสกผลมะม่วงที่ไม่เคยออกผลในอุทยาน ให้พระราชาและพระราชวงศ์ทุกพระองค์เสวย
ในที่สุด ความฝันของเราก็เป็นจริงแล้ว ชโย ในตอนนี้เราได้อยู่ในอุทยาน ทำหน้าที่เสกต้นมะม่วงให้มีผลดกและสวยงามแย่จริง ฮ่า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 
พราหมณ์หนุ่มได้ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาจากจัณฑาลอย่างตั้งอกตั้งใจ จากต้นมะม่วงที่มีแต่ใบ บัดนี้เต็มไปด้วยผลของมะม่วงผลโตๆเต็มต้น บางลูกก็สุกเปล่งปลั่งน่ากิน เมื่อพราหมณ์หนุ่มร่ายมนต์จนมะม่วงสุกน่ารับประทาน มหาอำมาตย์ก็คัดสรรขึ้นถวายเป็นผลงานสำคัญได้ภายในวันเดียว
มะม่วงนี้ท่านอำมาตย์ท่านนำมาจากไหนหรือ ลูกโตน่าเสวยเสียจริงๆ ไหนท่านบอกว่าที่อุทยานของเรามะม่วงมีแต่ใบไม่มีผลนี่นา
เออคือว่าพระอาญามีพลกล่าว มะม่วงที่ออกผลได้เพราะว่ามีผู้ที่มีมนต์สามารถเสกมะม่วงให้ออกผลได้พระเจ้าค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลย มะม่วงพวกนั้นไม่เคยออกผลเลยด้วยซ้ำ ดูสิ ลูกก็โตโตเหลืองอาราม น่าเสวยเสียเชียวละ ใครกันนะ ช่างเก่งเหลือเกิน มนต์นี้แหละจะทำให้บ้านเมืองของเราอุดมสมบูรณ์ ราษฎรไม่อดไม่อยาก และเราจะมีผลไม้เสวยทุกฤดูกาล
พระเจ้าพรหมทัตทรงยินดีในผลงานการเสกมะม่วงยิ่งนัก จึงตรัสกับอำมาตย์ให้เรียกผู้ที่เสกมะม่วงให้เข้าเฝ้าทันที
เจ้าน่ะหรือเป็นคนเสกมะม่วงผลโตๆเหล่านี้
พระเจ้าค่ะ กระหม่อมเป็นผู้เสกมะม่วงเหล่านี้เอง พระเจ้าค่ะ
เจ้านี่ช่างเก่งเสียเหลือเกินนะ เดี๋ยวข้าจะจัดรางวัลให้แก่เจ้า เอ๊ะ ว่าแต่ใครเป็นครูบาอาจารย์ของเจ้าล่ะ
เออ จะทำอย่างไรดีนะ ถ้าบอกความจริง อายเขาแย่ ชื่อเสียงที่สร้างมาป่นปี้หมด มีครูเป็นจัณฑาล ใครจะเชื่อถือ
อ้าว ว่าอย่างไรล่ะ เราถามท่านว่าใครเป็นคนสอนมนต์นี้ให้แก่ท่าน
เออเออคือว่าข้าพระพุทธเจ้าเรียนจากอาจารย์ทิศาปาโมกข์แห่งกรุงตกศิลาพระเจ้าค่ะ
พราหมณ์หนุ่มได้พูดโกหกต่อพระราชาในเรื่องมนต์ที่ตนเรียนมา ทันทีที่พราหมณ์หนุ่มโกหก ซึ่งถือเป็นการอกตัญญูต่อครูอาจารย์ ทันใดนั้นความจำในวิชาก็หายไปหมดสิ้น จากนั้นศิษย์อกตัญญูคนนี้ก็ไม่สามารถเสกคาถาเรียกมะม่วงหรือผลไม้ใดๆได้อีกเลย
ตายแน่ ตายแน่ๆ ทำไมเราถึงจำมนต์นั้นไม่ได้เลยนะ เสกอยู่ทุกวัน ลืมได้ยังไงเนี่ย อามาตย์อ้วนนั้นเอาเราตายแน่ ใกล้ถึงเวลาที่จะมาเก็บมะม่วงแล้วสิ
พราหมณ์หนุ่มไม่สามารถเสกคาถาเรียกมะม่วงได้อีก เมื่อไม่อาจเสกมะม่วงถวายพระราชาได้อีก พราหมณ์หนุ่มก็ถูกขับไล่ออกจากพระราชอุทยาน
ในเมื่อเจ้าทำงานไม่ได้เหมือนเดิมอีก ก็ออกไปจากวังไป น้อยแน่ นึกว่าจะมาอยู่ฟรีๆหรือไง
ขอขอบคุณท่านที่ไว้ชีวิต ข้าจะกลับไปฝึกวิชา แล้วกลับมาแก้ตัวใหม่
พราหมณ์หนุ่มกลับมาอ้อนวอนขอให้จัณฑาลถ่ายทอดวิทยาเวทสอนมนต์เสกมะม่วงให้ใหม่
เจ้าไม่ได้หลงลืมเองหรอกพรานหนุ่มแต่เจ้าพูดโกหกอกตัญญูต่อเรามนต์จึงเสื่อมคลายไป
เอ๊ะ อาจารย์รู้ได้ไงเนี่ย อาจารย์ ศิษย์ผิดไปแล้ว อภัยให้ศิษย์ด้วย ต่อไปศิษย์จะไม่ทำอีกแล้ว
เจ้าจงไปซะจงไปให้พ้นจากชุมชนคนชั้นต่ำที่ท่านเหยียบย่ำอยู่นี้เราอุตส่าห์ถ่ายทอดมนต์นี้ให้เจ้าเพื่อเป็นเครื่องเลี้ยงชีพแต่เจ้ากลับทำลายด้วยการพูดเท็จหลอกลวงเจ้าคนชั่วเราไม่มีวันถ่ายทอดให้เจ้าอีกแล้วจงไปเถอะ
โธ่ นี่ท่านอาจารย์ จะไม่ยกโทษให้ข้าจริงๆหรือ
คนอกตัญญูอย่างเจ้าเราคงยกโทษให้ไม่ได้หรอกเจ้าจงไปเถอะ
อาจารย์ ยกโทษให้ข้าเถิด
อึดใจต่อมา พราหมณ์หนุ่มศิษย์อกตัญญุตาก็ถูกขับไล่ ต้องรีบหนีจากไปอย่างโดยเร็ว
ไป ไปไปไป ไปพ้นจากบ้านนี้ บ้านนี้ไม่รับศิษย์อกตัญญูอย่างเจ้า
ข่าวการกระทำของพราหมณ์หนุ่มศิษย์ผู้ลืมคุณครูผู้ให้วิชาความรู้ ถูกกระจายจนทั่วพาราณสี จนเขาต้องซัดเซพเนจรหลบหน้าผู้คนอยู่หลายวัน
โธ่ ชีวิตเรามันช่างเศร้านัก ไปที่ไหนก็มีแต่คนรังเกียจ แผ่นดินกว้างใหญ่ แต่ไม่มีที่ไหนเลยเป็นที่สำหรับเรา อยู่ไปก็ไร้ค่า
มีคนพบเห็นเขาครั้งสุดท้ายบนขอบเหวสูงชัน ก่อนชายผู้อกตัญญูจะทิ้งตัวลงไปไม่พบใครตลอดกาล
ลาก่อน โลกนี้
ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง ความกตัญญูกตเวที รู้คุณคนเป็นพื้นฐานของบุคคล บุคคลใดมีคุณธรรมข้อนี้ คุณธรรมข้ออื่นๆย่อมจะงอกงามตามมา บุคคลใดมีความกตัญญูกตเวที รู้คุณต่อผู้มีพระคุณ ก็จะมีความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงาน เป็นที่รักของคนทั่วไป บุคคลใดอกตัญญูลบหลู่ผู้มีพระคุณ ก็จะพินาศย่อยยับไป พวกเราคณะเล่านิทานธรรมชาดก ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านเหมืองแร่ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่ให้เกียรติรับฟัง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่านิทานธรรมชาดกของโรงเรียนบ้านเหมืองแร่ในระดับประถมศึกษานะครับต้องบอกว่าหลายท่านนะครับได้ฟังทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับรู้สึกว่า จะประทับใจนะครับนี่ขนาดระดับประถมศึกษาต้องบอกว่าในปีนี้แต่ละโรงเรียนนะครับนักเรียนมีพัฒนาการที่คณะกรรมการและก็พระอาจารย์และก็คุณผู้ฟังหลายๆท่านบอกว่าฟังแล้วรู้สึกว่าปลาบปลื้มใจนะครับเด็กๆมีพัฒนาการที่ดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องราวของการใช้ภาษาอักขระต่างๆชัดเจนและก็เนื้อเรื่องน่าสนใจนะครับ เป็นที่น่าสังเกตว่าปีนี้นะครับเราทั้งระดับประถมศึกษาและก็มัธยมศึกษานะครับทั้งเกณฑ์การแข่งขันและก็การใช้เทคนิคต่างๆนะครับเรา ให้มีเกณฑ์และก็ กติกาต่างๆเหมือนกันทั้งสองระดับจะเห็นได้ว่าระดับประถมศึกษาของเราในปีนี้นะครับไม่น้อยหน้ามัธยมเลยทีเดียวนะครับหลายท่านบอกฟังแล้วก็ชื่นชมไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นผลงานระดับประถมศึกษาครับจากโรงเรียนบ้านเมืองแร่ครับช่วงนี้คงจะมาถึงช่วงที่จะมีคำถามครับให้น้องๆนักเรียนได้แสดงความคิดเห็นครับแสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับข้อคำถามนะครับเดี๋ยวจะถาม สองครั้งด้วยกันนะครับแล้วให้พวกเราช่วยกันตอบช่วยกันสรุปนะว่าพวกเรามีความ คิดเห็นอย่างไรนะครับกับประเด็นคำถามเหล่านี้นะครับ สำหรับโรงเรียนบ้านเมืองแร่นะครับถามว่าคำกล่าวที่ว่า คนดีตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ นั้นหมายความว่าอย่างไร นักเรียนเห็นด้วยกับคำกล่าวนี้หรือไม่นะครับลองอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ คำกล่าวที่ว่า คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นั้นมีความหมายว่าอย่างไร นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่กับคำกล่าวนี้ลองอธิบายให้ฟังอพอเข้าใจนะครับเชิญครับ
ขอขอบคุณกับสำหรับคำถามนะครับ ผมเห็นด้วยครับ เพราะว่าคนดีไปที่ไหนใครๆก็รักครับ เพราะว่า ไอ้คนที่ชั่วนี่ถ้าไปที่ไหนมันก็ไม่มีใครรักอะครับ
หนูขอเสริมค่ะ คำว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คือคำที่เป็นคำที่ดีนะคะ เพราะว่าคนดีไปไหนก็มีพระคุ้มครองค่ะ ส่วนคนชั่วทำอะไรในสายตาคนอื่นก็ย่อมไม่ดีอยู่แล้วค่ะ
ผมขอเสริมครับ คนดีนี่จะมีแต่คนส่งเสริมครับ แล้วก็คนชั่วนี่ไม่มีคนส่งเสริมครับ มีแต่คนรังเกียจครับ
มีน้องๆท่านใดจะเพิ่มอีกไหมครับ
มีแล้วมั้ง ไม่มี
อ่าไม่มีแล้วนะครับ สุดท้ายมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่ทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์อยู่ทางบ้านบ้างครับ ขอเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็ขอฝากไว้นะคะสำหรับนักเรียนหรือคนหลายๆคนนะคะ ควรจะมี ความอกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ และควรตั้งใจเรียนและทำสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ และเด็กๆทุกคนนะคะที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ก็ขอให้ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับกับโรงเรียนบ้านเมืองแร่ระดับประถมศึกษานะครับ กับละครที่เล่าให้ฟังในวันนี้กับเรื่องอกตัญญุตาชาดกนั่นเองนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ